ที่ประเทศเกาหลีเขามีไอดอลด้านการศึกษา STEM ศึกษาอยู่ด้วยค่ะ ประธานบริษัทเคยเป็นเซลล์ขายหนังสือมาก่อน สุดยอด
지식 전달 방식보다는 그 지식을
การคิดของเขามันเป็นรูปแบบ STEM ใน attitude ในทัศนคติเลย
ขณะนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วครับผม
เครื่องของเราก็คือตีหนึ่งนะคะ
เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อไหร่เลยนะ
เมื่อไหร่เราจะถึง
วันนี้นะคะเราสองคนกำลังเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
ใช่ครับผมกำลังจะไปดูคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอะไรไม่ใช่ <laughs> ไปเกาหลีใต้เพื่อที่เราจะไปดูไอดอลค่ะ ไม่ใช่แต่ว่าไอดอลที่ว่านะคะของประเทศเกาหลีไม่ได้มีแค่ไอดอลที่เป็นนักร้อง
อ่า
หรือว่าไอดอลที่เป็นศิลปินอย่างเดียว แต่ว่าที่ประเทศเกาหลีเขามีไอดอลด้านการศึกษา STEM ศึกษาอยู่ด้วย เราจะเจาะทะลุทะลวงเข้าไปให้เห็นถึงการศึกษาที่เป็น STEM ศึกษาแบบบูรณาการของประเทศเกาหลีให้ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราเดี๋ยวจะตกเครื่องนะครับ
ต้องไปแล้วล่ะค่ะ
ต้องไปแล้วครับ
ไปนครค่ะ
ไปเร็ว
ถึงแล้วมาพร้อมกับท้องฟ้าอันสดใสของประเทศเกาหลี นี่มีป้ายภาษาเกาหลีมายืนยัน ต้องบอกก่อนว่าการผจญภัยไปเปิดโลก STEM ทริปแรกของพวกเรานี้ ร่วมเดินทางไปกับ IAFSW หรือสมาคมส่งเสริมพัฒนากำลังคน STEM เพื่ออนาคต และตัวแทนครูไทยทั้ง สิบ ชีวิตจากโครงการที่เด็ด ที่เดินทางเพื่อมาเปิดโลกการศึกษาด้าน STEM แบบจัดเต็มไปด้วยกันค่ะ ยกกันไปเป็นแก๊งข้ามน้ำข้ามทะเลกันขนาดนี้ ดรพรพันธ์ นายกสมาคม IAFSW ผู้นำทีมของพวกเราต้องมองเห็นอะไรบางอย่างของการเรียน STEM ที่เกาหลีเป็นแน่แท้เลยค่ะ
เพราะโลกยุคใหม่เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก มันมีเทรนด์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี เรื่อง healthcare เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องพลังงาน เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้วิชาต่างๆ รู้วิทย์รู้คณิตนู่นนี่ นั้นการเรียนรู้ในโรงเรียนแบบใหม่เนี่ยต้องเชื่อมโยงอาชีพ คิดวิเคราะห์แก้ปัญหาได้เนี่ยมันคือเริ่มที่ตัวเด็ก ถ้าจะให้เด็กแข็งแรงก็ต้องไปที่ครู เพราะนั้นเลยตั้งสมาคม International Association for Future STEM Workforce ซึ่งเรามองว่าพันธมิตรเราคือประเทศเกาหลีเนี่ยเขาโปรเรานะ ไปที่ไหนเนี่ยเขาก็จะ appreciate ด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีดิจิทัลเขาใช้ตัวนี้เป็นหลัก มันไม่ต้องอิงครูข้างนอกอะแต่จะเป็นการสร้างพลังของครูข้างในทำยังไงเราถึงจะสร้างโรงเรียน STEM คุณภาพ ให้เกิดขึ้นในบ้านเราและในภูมิภาค เพื่อให้ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศแล้วก็ไปถึงโลก
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่แรกนะคะที่
บริษัท Visang คอมพานีครับ
ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ผลิตหนังสือนะคะที่เก่าแก่มากๆ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ รัฐบาลของประเทศเกาหลีใต้จะไม่ได้เป็นคนที่ผลิตหนังสือให้ แต่จะเป็นบริษัทเอกชนที่ได้รับคัดเลือกผ่านการคัดเลือกตามคุณภาพนะคะ แล้วก็จะเป็นบริษัทที่รับคัดเลือกให้ผลิตหนังสือเพื่อให้เด็กๆที่เกาหลีใต้ได้เรียนกันค่ะซึ่งที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ผลิตหนังสือเรียนของเด็กนักเรียนเกาหลีใต้จำนวน
ครับ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมีเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็นวัตกรรมทางการศึกษาเกี่ยวกับ STEM ยังไงบ้าง ไปพบกับบริษัท
Visang คอมพานีครับผม ไปกัน
ไป เข้ามาใน Visang เราก็เจอตู้จัดแสดงหนังสือเรียนโบราณที่ถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดี เป็นร้อยๆเล่มเลยค่ะ ตั้งแต่โน่นเลยค่ะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก โน่นเลย โอ้โห สมบัติชาติเลยนะเนี่ย และที่สำคัญหนังสือเหล่านี้ก็คือสิ่งที่บ่มเพาะความรู้และพัฒนาเยาวชนเกาหลีทั้งประเทศเลยค่ะ
ดูเหมือนว่าจะมีน้องใยบัวจากภาษาพาทีมาด้วยนะครับเนี่ยพี่เอ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ นี่มันหนังสือเกาหลีนะ ต้องเรียกน้องว่า นุ่นใหญ่บัวมีดา แห่
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
และเมื่อถึงบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการหนังสือเรียนเกาหลีทั้งที จะพลาดคุยกับท่านประธานยังเทโฮหัวเรือของ Visang ได้ยังไงกัน
ในขณะที่โลกก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล สิ่งที่ Visang กำลังทำอยู่ไม่ใช่การเอาการศึกษาเข้าไปอยู่ในเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ แต่กลับกันเราพยายามปรับกระบวนการเรียนการสอนในชั้นเรียนให้เป็นดิจิทัล จัดการคอนเทนต์ทั้งหมดที่ใช้ในชั้นเรียน ทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียนและหลังเรียน ต้องทราบก่อนว่าจะนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างไร ถึงจะทำให้การศึกษาเนี่ยดีขึ้น และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการศึกษาได้ ซึ่งควรปรับให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล คุณครูนั้นแทนที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้เพียงอย่างเดียว แต่จะต้องมีหน้าที่ coaching คอย feedback ผลการเรียนอย่างสม่ำเสมอ ในยุคปัจจุบันที่เป็นสังคมแห่งข้อมูลข่าวสาร ความรู้ความเข้าใจในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ กลายเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราใส่ใจกับสามสิ่งนี้ และผสมผสานให้เข้ากันอย่างลงตัว ผมคิดว่าเราน่าจะสามารถยกระดับให้เกิดการเติบโตของการศึกษาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ครับผม
ผ่านไปกับโซนหนังสือเรียน หันมาอีกที อ้าว เหล่าครูไทยของเรากำลัง enjoy กับอะไร ที่ดูเหมือนจะไม่ใช่หนังสือนะคะนั่นน่ะ ถึง Visang จะเป็นเบอร์ต้นๆของผู้ผลิตหนังสือเรียน แต่ก็ไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ เขาเอาความถนัดมาพัฒนาสู่การสร้างสื่อเรียนรู้ผ่านเกม ที่เรียกว่า Gamification หรือการใช้รูปแบบกติกาของเกมอย่างไม่ซับซ้อน มาเป็นตัวกระตุ้นสร้างแรงจูงใจที่อยากจะเรียน เกิดเป็นเกมที่ได้ทั้งความสนุกและความรู้ไปพร้อมๆกัน พิสูจน์ได้จากความสนุกหลั่นล้าของเหล่าบรรดาครูไทย ที่เล่นเกมการศึกษากันในตอนนี้ ก็น่าจะเป็นมาตรวัดที่ดีเลยแหละค่ะถือว่าเป็นสถานที่แรกที่ spark ไอเดียใหม่ๆทางการศึกษาให้ลุกติดไฟขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เมืองพาจูนะคะ บริษัท Woongjin วังจิน Woongjin Woongjin THINKBIG นะคะ ที่เขากำลังจะทำเป็น Book City เนาะที่นี่ก็จะมีบริษัทเยอะแยะมากมายที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ของประเทศเกาหลี
เล่นหนังสือ
ได้ยินว่ามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากในด้านการศึกษานะคะ เป็นบริษัทที่ใหญ่มากเข้าไปกัน ยอม
อ๋อ กระดาษ
Letter เออเป็นกระดาษ สำนักพิมพ์หนังสือดีๆต่างๆก็มีปัญหาเนาะแล้วก็แบบเหมือนเด็กๆไม่ค่อยอ่านหนังสือแล้วเพราะว่าเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ตใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆมากมายที่เนี่ยค่ะก็จะเกิดปัญหานี้เหมือนกันเขาก็เลยหาวิธีแก้ไขปัญหาด้วยการที่จะหาเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มทำยังไงให้เด็กๆเนี่ยหันมาสนใจหนังสือมากขึ้นแล้วหนังสือที่เขาทำมาเนี่ยใช้ร่วมกับเทคโนโลยีอ่ะมันเหมือนกันทำงานร่วมกันมันเกิด balance ซึ่งกันและกันหนังสือเองก็ส่งเสริมให้เด็กๆอ่านแล้วก็มีความรู้อยู่แล้วแล้วเราก็เอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาทำให้หนังสือนั้นดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถเอาไปอ่านโดยที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าการคิดของเขามันเป็นรูปแบบ STEM คือการคิดจากปัญหาเป็นรูปแบบ STEM ใน attitude ในทัศนคติเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การแก้ไขปัญหาในเรื่องการศึกษาต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็เกิดประสิทธิภาพด้วยค่ะ นี่อันนี้สนุกมากๆ
สื่อการเรียนรู้ของประเทศนี้เขาล้ำจริงๆ อดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องไปตามหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังแรงขับเคลื่อนเทคโนโลยีการศึกษาของเด็กๆเกาหลี และเราก็โชคดีที่มีโอกาสได้นัดสัมภาษณ์สตาร์ทอัพ New Gen ที่กำลัง run วงการ Edtech หรือเทคโนโลยีทางการศึกษาของเกาหลีด้วยค่ะ
Hi.
Hello.
<laughs> Nice to meet
Hi. Nice to meet you.
คนแรกเป็นโอป้าหนุ่มไฟแรง เจ้าของโครงการแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้บริการด้านการศึกษาร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่มากมาย ทั้ง อี บี เอส อี เอส โอ เอฟ Woongjin หรือแม้แต่ Visang Education ด้วย รวมทั้งเป็นที่ปรึกษาแบรนด์ไอทีด้านการศึกษาในศาสตร์คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเลยแหละค่ะ คุณซังมิโน ซี อี โอ บริษัท LogiBrothers ค่ะ
ผมเคยมีประสบการณ์การทำบริษัทสตาร์ทอัพมาแล้ว ทั้งสองครั้งผมเห็นความต้องการที่แตกต่างมากมายของผู้คนที่อยากจะเลี้ยงดู หรือพัฒนาทักษะศักยภาพให้กับลูกๆของพวกเขา และเมื่อคุณนึกถึงการทำสตาร์ทอัพมันสำคัญมากที่คุณจะต้องมีซอฟต์แวร์ที่ได้มาจากปัญหา แล้วต้องแก้ปัญหาให้ได้อย่างตรงจุด เด็กๆ เขาจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาทักษะทุกด้านครับ โดยเฉพาะกระบวนการคิด การจัดการกับความคิด และวิธีการค้นหาข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาแก้ปัญหา และมันต้องเป็นสิ่งที่พวกเขาสนใจและชอบมันด้วย ผมจึงต้องมองหารูปแบบของโปรแกรมที่จะสร้างสรรค์ผลลัพธ์ให้เด็กๆ ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าในอนาคตจะมีซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้น และมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะเจอมันได้อยู่ทุกที่ ผมจึงต้องเตรียมความพร้อมให้พวกเขาให้ใช้มัน จนในที่สุดเราจะค้นพบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สุดกับพวกเด็กๆ เราไม่ได้สอนให้เขาเป็นนักเขียนโค้ดนะครับ แต่เราสอนให้พวกเขาแก้ปัญหา ด้วยการคิดที่เป็นระบบ คิดอย่างมีเหตุมีผล และสนุกไปกับการคิดหาทางออก ด้วยรูปแบบของการ coding การค้นหาข้อมูล วิธีการรวบรวมข้อมูล รวมทั้งวิธีสร้างอัลกอริทึมจากข้อมูล ที่อาศัยรูปแบบวิธีการเล่นเกม และค่อยสอดแทรกองค์ความรู้เข้าไปในตัวเขา โดยที่ยังไม่ทันรู้ตัว ผมมักจะชอบพูดเสมอว่า เกมจะสร้างการเรียนรู้ที่ทรงพลัง พวกเขาก็อาจจะกลายเป็นนักแก้ปัญหา หรือต่อยอดไปเป็นนักสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่เขาจะเรียนรู้วิธีที่จะใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหาต่อไป นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแนวทางของพวกเราจึงให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ทางดิจิทัลและ เอ ไอ
และอีกหนึ่งผู้พัฒนาโปรแกรมการศึกษาที่สร้างแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวกับ STEM อันโด่งดังที่ชื่อว่า Tickr คุณราเชลชุงค่ะ Plug and Play เป็นการเริ่มต้นการศึกษาของฉัน เรามีส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Playbook และตอนนี้ฉันก็ทำงานให้กับสำนักงานเกาหลี เราช่วยกันผลักดันให้บริษัทสตาร์ทอัพทั้งหลาย เข้าถึงแหล่งทุนและพันธมิตรที่พร้อมจะสนับสนุนให้ได้ ซึ่ง Plug and Play ก็สนใจสตาร์ทอัพด้านการศึกษาเจ๋งๆอยู่ อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่ฉันสนใจ และจะส่งออกสตาร์ทอัพการศึกษาเข้าสู่ตลาด รวมทั้งตลาดในประเทศไทยด้วย ซึ่งฉันก็ต้องการแรงสนับสนุนจากองค์กรภาครัฐ และองค์กรอื่นๆ เพื่อสนับสนุนโปรเจกต์ประเภทนี้ให้เกิดขึ้นได้จริงๆ รวมทั้งในส่วนของ Plug and Play ก็จะมีมืออาชีพด้านการศึกษาที่จะคอยสนับสนุนอีกด้วยแหละค่ะ โอ้ เนื่องจากแพลตฟอร์มของเกาหลีมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันคิดว่ามันง่ายมากๆในอนาคต จะสามารถนำแพลตฟอร์มจากเกาหลีไปยังประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเรื่องง่ายมากเลยค่ะที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มการศึกษา ที่จะมีทั้ง Coding STEM ซึ่งเป็นหนึ่งในเทรนด์การศึกษาที่กำลังมาแรง เพราะการเรียนรู้แบบ STEM ความสำคัญคือความสนุก โดยเฉพาะแพลตฟอร์มดิจิทัลนั้น สามารถสร้างความสนุก ดึงดูดให้ผู้เรียนเกิดความสนใจได้เป็นอย่างดี ซึ่งแพลตฟอร์มดิจิทัลของเราจะทำงานร่วมกับสิ่งต่างๆ รอบตัว หรือแม้กระทั่งการที่เราใช้ YouTube และ Instagram ในการแบ่งปันองค์ความรู้ต่างๆ ก็ทำได้ จะให้เรียนรู้จากผู้อื่น หรือสอนผู้อื่นก็ได้เช่นกัน และเนื่องจากแพลตฟอร์มเป็นโมเดลที่สร้างแบบไฮบริด เราก็จะสามารถใช้ได้ทั้งในโรงเรียนและก็นอกห้องเรียนได้ มันก็ยิ่งง่ายต่อการหยิบขึ้นมาทบทวน เรียนรู้ซ้ำๆ รูปแบบนั้นก็จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นกันค่ะ
วันนี้ได้คุยกับคนเยอะ แล้วก็ได้เห็นอะไรที่แบบ ตื่นตาตื่นใจ ในเรื่องของการศึกษาเนาะมันทำให้เรารู้ว่าการศึกษาของไทยยังไปได้อีกไกล แล้วเรื่องเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเอามาใช้ควบคู่กับการเรียนการสอนของไทยได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีโฟกัสให้เยอะขึ้นนะแล้วเราก็จะได้พบเส้นทางที่การศึกษาของเราไปทันประเทศเขาได้เนาะ วันนี้ก็ ต้องไปขึ้นรถอีกแล้ว
การออกเดินทางตามหาการเรียนรู้แบบ STEM ในครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นค่ะ ครั้งหน้าเราจะนำไอเดียที่น่าสนใจ และประสบการณ์เจ๋งๆ แบบไหนมาฝากกัน ติดตามกันต่อใน Facebook YouTube TikTok ช่อง BSTEAM กันได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป STEM สนุกๆ เน้นๆ จุกๆ กันด้วยนะคะ